ยำวุ้นเส้นใส่อันเห็ดหูหนูทุกคน ใส่เห็ดหูหนู ใส่อันผักอันถั่วลันเต้า ใส่ลูกชิ้นนำ บ่เฮ็ดเผ็ด เดี๋ยวเผ็ดกินบ่ได้ มาเด้อ กินนำกันทุกคน เดี๋ยวยายชิมดูก่อน เอามือนี่ล่ะ จับโลด ส้มได้แล้ว ส้มได้แล้ว นัวได้แล้ว เดี๋ยวมันจะเค็ม แต่ว่าขาดเผ็ด บ่ใส่เผ็ดดอก ใส่พริกป่นจักหน่อย ใส่พริกป่นจักหน่อยก่อน ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นใส่เห็ดหูหนู ใส่ผักกาดขาว ใส่ถั่วลันเตา ใส่ลูกชิ้นนำ ฝนตกมื้อเช้านี่ฝนตก บัดนี้แดดแล้ว ฮ้อนแล้วบัดนี้ ตกแต่ 6 โมงจนฮอดจักโมง ตกจนฮอดสาย 4 โมง 5 โมงอยู่ บัดนี้แดดแล้วบัดนี้ พริกคือกองอยู่หม่องเดียวแล้วบัดนี้ ก็สิเผ็ดเด้เนาะ ชิมเด้อ วุ้นเส้นลวกบ่ พอแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ พอแล้ว เดี๋ยวจะเค็ม ยำวุ้นเส้นนำกันทุกคน หม้อบักใหญ่ มาเด้อ ไปกินนำกันค่ะ หม้อบักใหญ่ หม้อบักใหญ่